ครับสบายดีพี่น้องฟ้องปลายเมื่อสุภสุคนพี่น้องวันนี้วันออกพรรษาเด้อที่วัดพระธาตุโพนพี่น้อง อ่ะบ่ได้เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปพี่น้องเนาะ อ่ะให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บวชพระบวชพระ ออกพรรษาสาธุอุปโมทนานำพี่น้องเฮา อันนี้เป็นคลิปใหม่พี่น้องเด้อบ่แม่นคลิปเก่าคือสุก่อนเด้อหากันลงมาเนาะ พอดีตะเวนเที่ยงพอดีพี่น้องสาธุ ถูกหวยรวยเบอร์พี่น้องห้าสองตัวสามตัวเด้ออยู่ดีมีแฮง อ้าวบ่ได้เห็นแล้วก็ได้ก็แซวออกไปพี่น้องเนาะ เอาได้บุญได้กุศลเพิ่นว่าโอ้ยออก พรรษาลาพระเจ้าอ่าอยู่ที่วัดพระธาตุโพน บ้านโพนธาตุเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเด้อ วันนี้โอ้แขกคนมาหลายพี่น้อง บ่าวน้อยก็มาปฏิบัติหน้าที่คือเก่าพี่น้องวันนี้ นี่สาธุ เออเพิ่นบ่ได้แห่ฮอบบวชบ่ เพิ่นฮอบเออเพิ่นบ่ได้แห่ยังบ่ทันได้แห่บ่อย่างแม่งเนาะก็มีการ อ่าร้องรำสารพันแข่งกันแต่ละหมู่บ้านเนาะ อยู่ที่ศาลาหงธรรม ตัดผวนแต่พอดีบ่าวน้อยก็ติดภารกิจนั่นนึงแล้วบ่ได้เข้าไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วันนี้เอ้าก็อู้บุญหลายสายยาวพี่น้องเอ้ย เออ เอ้ยพี่น้องโอ้บรรยากาศแดดพี่น้องแต่ก็ลมเนาะ เออลมแห้งอีหลีมื้อนี้บ่ได้เอาหยังมาเลย มาอ่าปฏิบัติหน้าที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือพระธาตุโพนพี่น้องเนาะ ที่นำเห็นตรงตรงกลางนี่เนาะ คนเฮาชาวพุทธทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเป็นอ่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ อ่าพี่น้องแขกทางเหนือ แขกทางใต้โอ้เขามาหลายพี่น้องเอ้ย หลวงหลายรถจนจะมีหม่องจอดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อสิบสี่ค่ำเนาะ มื้อมื้อสิบห้าเพราะว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อรวมบ้านของ เมืองไชยภูทองที่ว่าอยู่พระธาตุโพนเนาะสามสิบแปดหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อ อ่า สามสิบแปดหมู่บ้านมื้อนี้ที่ว่าครูบาอาจารย์มาออกพรรษาอยู่พี่เบิดเนาะ แต่ละวัดภายในเมืองไชยภูทอง แล้วก็มื้ออื่นเป็นมื้อสิบห้าค่ำก็เพิ่นก็ไปออกอยู่บ้านไผบ้านมัน ถวายอ่าพระเข้าทิพย์บ่แต่ละหมู่บ้านเนาะ โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่มา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันนะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งเอาแบบภาพบรรยากาศมีต้นตาลต้นตาลนี่โอ้ยโดดนะพี่น้องเด้อนี่ ความสูงพุ่นน่ะ บ่มีหล่นบ่มีล้มพี่น้องบ่มีหักเนาะ ต้นตาลนี่คู่กันมาโอ้หลายฟ้าหลายปีพี่น้องเนาะ ถือว่า หลายแฮง นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะเอาทั้งข้างด้านข้างเนาะด้านข้างพระธาตุโพนเฮา อ้าวนำภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากพี่ทอดน้องกันแล้วกันเนาะ อีพี่นี่ก็คือใบน้อยก็บ่ได้ ถ่ายหลายพี่น้องเนาะเอาจัก สองสาม วินาที เออพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ทางด้านหน้าก็หลายพี่น้องบ่อ่าใบน้อยปัจจุบันอยู่ทางเขตนอกเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบใจที่ติดตามรับชม ว่าจะเป็นทั้งเพจ Facebook บ่าวแอร์น้อยเนาะหรือว่าทั้ง อ่าช่อง YouTube บ่าวแอร์น้อย channel กับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อกด Subscribe บ่าวน้อยเด้อ นี่โอ้โหพี่น้องแม่ค้าขายไข่หมกเบง อ่ะโอเคพี่น้องลาไปก่อนเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง